นี่คุณ คุณอย่าออกจากวงนี้นะ ถ้าคุณออกจากวงเนี้ย อาจจะอันตรายกับตัวคุณก็ได้ ผมจะได้ความหวังดีนะ เฮ้ย แล้วมาขอบคุณผมแล้วกัน
อะไรเนี่ย
เฮ้ย ยายนี่มันหายไปไหนวะ โอ้ยกินอยู่ตรงนี้อยู่เลย สงสัยไปไหนได้ไม่ไกล รีบไปจัดการให้เสร็จดีกว่าเว้ย
ฉันต้องขอบคุณเขาจริงๆด้วยอ่ะ
เรียบร้อย พี่จิน พี่จิน ทานข้าวจ้า กับข้าวเรียบร้อยแล้วนะ
จ้าเดี๋ยวพี่ลงไปนะ ขอบคุณมากเลยนะที่เตรียมกับข้าวให้อ่ะ
เป็นไง สุดท้ายวาก็ต้องมาพึ่งพี่ใช่ไหม พี่บอกแล้วให้พี่ช่วยตั้งแต่แรก
อืม รายละเอียดก็ตามนั้นเลย ส่วนสถานที่เนี่ย ฉันอยากจะให้พี่อ่ะนัดมันมาที่นี่ เพราะว่าดูแล้วอ่ะ มันเงียบสงบ ไม่มีคน ไม่มีใครรู้ จัดการสะดวกแน่นอน
ได้เลย เรื่องแบบเนี้ย มือโปรเขาไม่ต้องพูดเยอะจ้ะ เดี๋ยวพี่จัดการเองไปดูแล้วกัน
อืม นี่ รูปของมัน แล้วก็ทำให้ได้อย่างที่พูดด้วยแล้วกันนะ ถ้าทำไม่ได้อย่างที่พูดอ่ะ เขาจะเรียกว่าดีแต่ปาก จัดการเสร็จแล้วก็โทรมาหาฉันด้วย
เดี๋ยวเลยไม่มีปัญหาหรอก เรื่องแค่เนี้ย จิบจิบ อีนี่เหรอปากดีเหรอฮะ เดี๋ยวเจอ ไหน ดูหน้าตาซิเป็นยังไง เราก็แค่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์แค่นี้มันก็ไม่รู้เลยเว้ย <laughs> เรานี่มันฉลาดจริงๆเลย เอาละ สวัสดีครับคนสวย ทักครับ
หืม มีผู้ชายทักมาด้วยอ่ะ
สนใจ ออกมาเดท กับผมไหมครับ
อืม ฉันจะสละโสดแล้วเหรอ โอเคค่ะ
โอเคค่ะ เสร็จกูเว้ย ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เจอกันนะครับ คนสวย ทีนี้แหละ ไม่รอดแน่ ลูก เฮ้ย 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 รูปหายไปไหนวะ ชิบหายแล้วรูป
ฉันจะมีแฟนสักทีอ่ะ จะใส่ชุดอะไรดีอ่ะ โทรชวนอีเบสดีกว่า ฮัลโหลเบส แกไปส่งฉันหน่อยสิ ฉันนัดผู้ไว้อ่ะ เจอกันที่นั่นเลยนะ อืม เบส แกส่งฉันแค่นี้พอแล้ว กลับเถอะ
เฮ้ยจิน แกแน่ใจเหรอแกจะเดทคนนี้อ่ะ นี่แกเพิ่งรู้จักเขาผ่านโซเชียลแค่ไม่กี่วันเลยนะเว้ย
แน่ใจสิ แกไม่รู้หรอกเขาน่ารักขนาดไหนอ่ะ
แต่ดูยังไงมันก็อันตรายมากเลยนะเว้ยทำไมมันต้องมานัดแถวนี้ด้วยอ่ะไม่เห็นมีคนเลย
อยู่ตรงนี้ปะวะ โอ้ใช่ใช่ คุณผมมีเรื่องจะคุยกับคุณอะ
เฮ้ยคุณ นี่คุณเป็นใครเนี่ยรู้จักกันเหรอ จิน นี่เหรอที่นัดเดทอะ
แต่ผมมีเรื่องจะคุยกับน้องเขาจริงๆนะเรื่องนี้สำคัญมากเลย
มุกเก่าไปแล้วคุณมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลยนะ
มันสำคัญจริงนะคุณมันอันตรายกับน้องเขามากเลยนะ
บอกให้กลับไปไงอย่าทำให้ผมลำบากใจนะ
อุ๊ย เขาทักมาพอดีเลยอ่ะ แกกลับเถอะไม่เป็นไรหรอก เออนะไปเถอะนะ ไปเถอะ
เออมีอะไรก็โทรมาแล้วกัน
อืม คุณคะ ขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่ช่วยฉันไว้อะ แต่ฉันก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่า เพราะอะไรอะ
คุณปลอดภัยดีใช่ปะ พอดีผมไปได้ยินผู้หญิงคนนี้ชื่อว่า วา
จัดการเสร็จแล้วก็โทรมาหาฉันด้วย
เดี๋ยวเลยไม่มีปัญหาหรอก เรื่องแค่เนี้ย จิบจิบ อีนี่เหรอปากดีเหรอฮะ เดี๋ยวเจอ
เขาวานจ้างผู้ชายคนนั้นมาจัดการคุณอะ
เยวา เยวาเป็นคนบงการทั้งหมดงั้นเหรอ เพื่ออะไรอ่ะ หรือว่า เพราะมรดก
ว้า พี่หาไม่เจออ่ะ คือตอนแรกพี่วิ่งมานะพี่เจอนะแต่ไปถึงไม่เจอมันหายไปไหนไม่รู้วะ
ไหนพี่บอกว่าพี่เป็นมืออาชีพไงทำไมปล่อยให้งานพลาดได้ฮะ
เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวพี่จัดการให้นะเอางี้ไหมวะ พี่ขอเบิกเงินครึ่งนึงก่อนได้ไหม
จะไม่มีการเบิกเงินอะไรทั้งนั้นทำงานให้สำเร็จ แล้วค่อยโทรมาขอเงินใหม่แค่นี้แหละ
แกคิดว่าแผนของแกจะสำเร็จเหรอ
พี่จินพูดอะไรอ่ะฉันไม่เข้าใจ
ฉันจะให้โอกาสแกขอโทษฉันกับสิ่งที่แกทำแล้วต่างคนต่างอยู่ถ้าไม่อย่างนั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
ไหนพี่ช้างบอกว่าจะจัดการมันให้เรียบร้อยวะ โอ้ย อ่ะ พี่จิน ฉันขอโทษนะพี่ ฉัน ผิดไปแล้วอะพี่ให้อภัยฉันเถอะนะ ยังไงเราก็เป็นพี่น้องกันอะนะ
ฉันเห็นแก่คุณพ่อหรอกนะ ฉันไม่เอาเรื่องแกก็ได้ แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันไม่เคยคิดจะแย่งอะไรของแกทั้งนั้น ขอให้แกโชคดีแล้วกัน